มันคือชีวิต มันคือลมหายใจ ไม่ว่าอย่างไร มันคือความแข็งแกร่ง Aerith Genshope
I wish I could say, but believe.
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง Final Fantasy VII Rebirth เราคือโชคชะตา Final Fantasy VII Rebirth
You coming?
Way ahead of ya!
We have to help them.
Let's get to work.
You are truly a model soldier.
We can handle this.
I will reclaim our world.
Final Fantasy VII Rebirth นะคะ ก็ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้พูดถึง โดยในคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปพิเศษที่เกาลัดทำขึ้น เพื่อเติมเต็มเรื่องราวของ Final Fantasy ในบทความนี้นะคะ เราเนี่ยคือโชคชะตา โดยจะเล่าถึงตัวละครที่มีบทบาทในโลกของ Final Fantasy VII ค่ะ โชคชะตามันไม่ได้อยู่ในดวงดาว แต่อยู่ในตัวเราเอง เพราะเราทุกคนถูกกำหนดชะตาจากการตัดสินใจด้วยตัวเอง ใน Rebirth ก็เช่นกัน เพราะโชคชะตามันเปลี่ยนไปแล้ว มันคือชีวิต มันคือลมหายใจ ไม่ว่าอย่างไร มันคือความแข็งแกร่ง Aerith Genshope Aerith ขายดอกไม้ใน Chapter 7 สาวน้อยผู้รักธรรมชาติและดอกไม้ เธอคือทายาทคนสุดท้ายของเผ่าโบราณ เซตรา ที่รู้สึกได้ถึงพลังธรรมชาติและเวทมนต์ เธอพบรักกับแซค และรอคอยเขาแบบที่ไม่มีวันที่เขาจะกลับมา เหตุการณ์ในไครซิสคอร์ และเธอก็พบกับคลาว มันคือความรู้สึกที่เธอคุ้นเคย มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกได้จากชายที่เธอรัก และเธอก็ตัดสินใจออกเดินทางสู่โลกภายนอกที่เธอเคยใฝ่ฝันมาโดยตลอด ชื่อของ Aerith ถ้าเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงคล้ายกับภาษาอังกฤษ ที่หมายถึงโลกและหมายถึงดอก แอฟโฟเดล เป็นดอกไม้ในตำนานกรีก ที่สื่อถึงคนตายความรักและยมโลก ร่าเริงเข้มแข็ง และเชิดใส่โชคชะตา แม้โชคชะตาจะสร้างความเป็น Aerith มาตั้งแต่การเป็นชนเผ่าโบราณ เซตรา ที่ชินระต้องการตัวเธอ การพลัดพรากจากคนที่เธอรัก และเฝ้ารอโดยที่เขาไม่กลับมา แต่เธอก็แกร่งพอที่จะเชิดใส่โชคชะตา ด้วยทัศนคติที่ดี ความร่าเริงและเข้มแข็ง Aerith ปรารถนาที่จะช่วยทุกชีวิตที่จมอยู่กับความเศร้า แยกแยะดีชั่วอย่างชัดเจน เมื่อผู้คนหรือตนเองเจอกับเรื่องราวที่เลวร้าย Aerith จะสู้ด้วยทัศนคติเชิงบวกและการให้กำลังใจ เพราะเธอเชื่อว่าชีวิตที่แท้แล้วนั้นคือความแข็งแกร่ง สำหรับคลิปนี้นะคะ Goulud ก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ